กลับมาเชียร์บอลทันค่ะ
โยริสนี่ลงเล่น เป็นนัดที่
ฝรั่งเศสนะคะเบสฝรั่งเศส
20 นะครับในฟุตบอลโลก รอบสุดท้ายนะครับ
อาร์เจนตินาครับ ครับ
ทีมไหนคะ
ดีดีเดชองนี่
อาเจนครับ
ฝรั่งเศสนะโอ๊ตนะโอ๊ต
โอ้ต้อง
อาร์เจนตินาครับ
ลุ้นหน่อยครับอาการของ
เราจะมาสร้างประวัติศาสตร์เมสซี่
ทีมไหน
วารานี่ก็หายป่วย
ฝรั่งเศส
เล่นทันทีครับเข้ามา
ไปใส่เสื้อนะ
แล้ว มีการไม่
มองเห็นเป็นเสื้อฝรั่งเศส
โอเค
โอ้โหนี่เป็นส่วนของ
ตอนนี้ 3-3 เท่ากันนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าใครจะชนะติดตามในคำสิงแฟมิลี่พรุ่งนี้
ทีมเดียวครับ โยริสนี่วันนี้นี่ทำสถิติ
เมสซี่
รอสัญญาณนะดูว่า
ไปค่ะ
ระหว่างเมสซี่กับโยริสใครจะหลอก
เย้ 1-0
เอ็มบัปเป้ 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 เอ็มบัปเป้บา ลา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 
ราบิโอครับวางไป
เอ็มบัปเป้
กับตูนี่มาติเนส
เอ็มบัปเป้
มา
เอ็มบัปเป้
เป็นผู้ที่ต้องการของทางฝรั่งเศส
ลูกเจ้าของเตะกับพวกมึง เอ็มบัปเป้
เปิดความหวัง
ตอนนี้เจอมาเลเซียแม่ดูวะ
ไม่ต้องใจร้อนนะ calm down calm down calm down ใจเย็นๆค่อยๆยิงค่อยๆยิง
ลู กแรกของ ฝรั่งเศสที่จะเข้ากรอบหรือไม่ครับ เป้
เย้
เข้าช้าเลยเข้าช้าเลย
ท้ายเข้าชนะ
เดียว เท้าขวาถอนใจนิดนึงแล้วก็สับ
เย้
เอาบอลไปใส่ด้วยเอาบอล
โทฟี่ขึ้นฟ้าครับ พวกเขา คือแชมป์โลกครับ 2022 ที่ประเทศกาตาร์
เออเออโอ้โหสวยมาก วู้
มีการเหมือนจะเป็นอย่างไรบ้าง ฝั่งของ อาร์เจนตินาจะ
สวยจัด
ใครได้ไปต่อกับทีมนะครับ
โอ้โห
เมสซี่ก็น่าจะพอตรงนี้แล้วนะครับ
สวยมาก
ลูกเบอร์ 10
อาเกโร
โอ้
โอ้ยน่ารัก
หลังจาก ต้องบอกว่าตกอยู่ในวังวนนะครับของความ ตกต่ำนะครับถดถอยในแง่ของถ้วยรางวัลนะครับอาร์เจนติน่า วันนี้นี่ในรอบปีครึ่งครับพวกเขาได้2รางวัล